ไว้แล้วก็เอาพวกมาเคลียร์นี่
นี่เรียกแท็กซี่ตั้งแต่ไหนมานะ เรียกแท็กซี่ตั้งแต่ไหนมา
ถ้ามึงเรียกตั้งแต่ไหนมา
สะพานใหม่
ปั๊มไหนปั๊มไหนไม่ใช่ปั๊ม
สะพานใหม่ครับ
อ่าสะพานใหม่แล้วแล้วมาไหน
แล้วมาที่ไหน
แล้วมาที่ไหน
มึงบอกไปที่ว่ามามาที่ไหนน่ะ เดี๋ยวให้น้องถ่ายถ่ายคลิปไปก่อนแล้วก็ ถามมันก่อนสอบถามมันก่อน มันมั่ว
คนคนทำมาหากินนะครับ ผมก็มีภาระเหมือนกัน
ไปหลอกลวงเข้ามาทั่วมึงอ่ะ
ไม่ได้หลอกเรานะเสื้อเดียวเสื้อทหารไป
เสื้อทหารที่ไหนเสื้อผมก็ให้
เอาอีก อันนั้นไง
เออ
ไม่ผมเสื้อว่าผมมีเสื้อ
เนี่ยเห็นไหม น้องเขาก็จะมีสามีน้ำใจกับมึงไปหลอกเขามาอีก
ผมไม่
แล้วก็
โอ้ไม่ต้องมาไหว้ผมหรอก
ผมไม่ได้
แล้ว
เออ
หลอกคุณนะ
แล้วก็คุยกลางเลยเขา
ไม่มีไม่มีอะบอกผมได้เออครึ่งทางได้เหมือนกันค่ารถมงค่ารถเมล์ก็ให้ได้นะพี่
อ่าผมว่า
ได้ใช่
พูดถึงอะแต่เขาไม่ โอ้โห
เนี่ยเหลือเงินพันเจ็ดพี่ก็ให้มันไปหมดเลย
ครับ
คือเคลียร์ให้หมดแล้วช่วยมันไปอีกด้วยนะมันทำของเถ้าแก่ใหญ่เสียหายไปตั้งสี่ห้าร้อยก็ไม่ได้หักก็คือช่วยมันไป
ถึงว่า
แล้วนี่พอไปเงินหมด
ผมรู้ผมรู้ผมดูออกว่าว่าเมาชัวร์
เขาไม่ทำงาน
เออ เมาชัวร์ แต่ผมไม่ได้มองคนแค่ภายนอกนะผมก็รับหมดนะพูดถึงอะ แต่มันกลางวันนะถ้ากลางคืนว่าอย่าง เออกลางคืนนี่จะไม่รับเลยคนเมาอะ
อันตรายกับเราด้วย
ใช่
พูดไม่รู้เรื่องไม่ได้ตังค์อ่ะ เออเราทำคนทำมาหา
รถเช่านะครับไม่ใช่รถตัวเอง
แล้วเขาอุตส่าห์มีน้ำใจมันก็ไป หลอกเขาไปทั่วเลยเนี่ย
ไม่ได้หลอก
อ๋อไม่ได้หลอกตั้งใจพูดเลยใช่ไหม
ผมบอกว่า ผมผมตั้งใจว่าจะขายเครื่องมือ
ไม่ไม่แล้วไม่ได้หลอกแล้วโบกมาทำไม
คือว่าผมอยากขายเครื่องมือเท่าแก่
ดูค่ามิเตอร์
ขายเครื่องมือมึงเอากี่ร้อยล่ะ เห็นไหม
ไอ้สองร้อยไม่เท่าไหร่หรอก แล้วมันเสียเวลาผมอะเสียรอบแล้วผมจะไปหาไหนอะ
ไม่หลอกเข้ามานี่มึงออกไปแล้วมึงมาหลอกเข้ามาอีก
แย่แย่ผมไม่เอาเรื่องหรอก